พื้นที่การเลือกตั้งล่วงหน้าที่นี่อะค่ะห้วยขวางเป็นยังไงบ้างคะ
ครับผมเริ่มตั้งแต่ภาพรวมเลยก็แล้วกันเมื่อเช้านี้ตั้งแต่ตี 5นะผมไปที่เขตพระนครนะครับไปดูการรับหีบของเจ้าหน้าที่ ตอนเช้าก็เรียบร้อยดีนะครับไม่มีปัญหาอะไร แล้วก็มาจุดที่2นะครับมาดูตอนเปิดเลือกตั้งตั้งแต่เช้าแล้วผมมาที่นี่ตั้งแต่7 โมงนะครับ เปิดเลือกตั้งตั้งแต่เช้าก็มีคนมารอคิวตั้งแต่เช้าเลยวันนี้นะครับเราก็จะเห็นนะครับที่นี่มีประมาณ 28,000 คนนะครับก็ทั้งหมด3จากต่างจังหวัดเนี่ยประมาณ30หน่วยแล้วก็กรุงเทพมหานคร2หน่วย ก็ทยอยมาตั้งแต่เช้าเลยตั้งแต่มาเข้าแถวคอยนะครับตั้งแต่ 7:30 นก็มีคนมาเข้าแถวละ ผมว่าการเลือกตั้งวันนี้ก็น่าจะ คนที่มาลงทุกคนเนี่ยอยากให้มาใช้สิทธิ์ทุกคนให้ 100% เพราะว่า ทุกทีปีที่ก่อนๆที่ผ่านมามันแค่ 80% แต่วันนี้ก็เรียบร้อยดีแต่ต้องบอกพี่น้องประชาชนนิดนึงก็ มาตั้งแต่เช้าเลยก็ต้องแออัดหน่อยนะครับแต่เรายังมีเวลาถึง 5 โมงเย็น นะครับวันนี้เราก็ด้วยความสะดวกมีน้ำให้ดื่มด้วยนะครับ ก็น่าไม่มีปัญหาอะไรที่สำหรับเขตห้วยขวางนะครับ
อย่าง1 ชั่วโมงหลังจากที่เปิดหีบเลือกตั้ง มีปัญหาอะไรไหมคะประชาชนเข้าใจผิดหรือว่าสับสนเกี่ยวกับการเลือกตั้งยังไงบ้างไหมคะ
แต่รายงานตั้งแต่เช้านะครับตั้งแต่เปิดหีบนะ 8 โมงยังไม่มีอะไรเลยวันนี้ก็เรียบร้อยทุกอย่างมันอาจจะมีปัญหาการลงอินเทอร์เน็ตเมื่อเช้านี้มีรายหนึ่งลงอินเทอร์เน็ตแล้วไม่ผ่านแล้วก็ไม่ได้ตรวจชื่อก่อนนะครับตรวจชื่อก่อนวันที่เพิ่มชื่อถอนชื่อนะก็เลยไม่มีสิทธิ์ เลือกตั้งในวันนี้นะครับเขาลง2คนอีกคนหนึ่งมีชื่ออีกคนหนึ่งไม่มีชื่อ
อย่างมีรายงานมาในหลาย ๆ ที่ที่มีการจัดให้เลือกตั้งด้วยล่วงหน้าค่ะ อย่างหลาย ๆสำนักงานเขตตอนนี้ก็บอกว่าคนเยอะบ้างรวมไปถึงเรื่องของชุดที่ที่ประชาชนอาจจะสับสนพอดีว่าลงมาในแอปพลิเคชันน่ะมันไม่ได้บอกว่าชุดที่เท่าไหร่ทำให้คนมันมาอออยู่ข้างหน้า เห็นแล้วว่าอย่างเขตราชเทวีอ่ะให้เจ้าหน้าที่เทศกิจอ่ะคอยไปบอกว่าชุดที่เท่าไหร่แต่ว่าประชาชนก็ยังมีความสับสน
อ๋ออันนี้ก็เป็นที่เขตแต่เขตนี้เขามีบอกชุดเลยนะครับเขาทำแอปพลิเคชันสำหรับที่เขตห้วยขวางพอเข้าไปก็รู้เลยว่าอยู่ชุดที่เท่าไหร่นะครับว่าต่อไปก็น่าจะเป็นการพัฒนาที่ดีขึ้น นะครับ ก็ตอนนี้ก็ยังไม่มีปัญหาเรื่องคนไม่สามารถลงใช้สิทธิ์ได้นะครับยังไม่มีอะไร
ที่อย่างในวันนี้เราได้รับการรายงานเรื่องการฉีกบัตรบ้างหรือยังคะหรือว่ายัง
อ๋อยังเลยครับยังเลยครับ ผมว่าวันนี้นะครับเป็นวันที่คนตั้งใจมาลงคะแนน ตั้งใจ 100% วันนี้ต้องมาลงคะแนนให้ได้นะครับสำหรับกรุงเทพมหานครก็ 800,000 กว่าคนนะครับ 800,000 กว่าคนเป็นทั้งในเขตและนอกเขต ก็ สำหรับบัตรวันนี้นะครับหลังจากเลือกตั้งแล้วก็จะแบ่งเป็น2ส่วนนะครับส่วนหนึ่งคือไปรษณีย์ก็จะรับไปอีกส่วนหนึ่งก็จะรวบรวมเอาไปส่งเขตแม่ 33 หน่วยก็จะมีเอาไปในห้องมั่นคงแล้วก็จะถ่ายกล้องวิดีโอให้ดูตลอดเวลา แล้วก็พอวันที่ 14 เวลา 5 โมงเย็นเขาก็จะเบิกมานับคะแนนนะครับขั้นตอนการส่งบัตรเดี๋ยวพอถึงปิดหีบ 5 โมงเย็นนะครับก็ บัตรเนี่ยมันมี2ส่วนอยู่แล้วในเขตกับนอกเขตนะกลุ่มของเอาในเขตเลือกตั้งกรุงเทพมหานครก่อน เขาก็จะรวบรวมบัตรทั้งหมดเนี่ยบัตรทั้งหมดเลยนะครับ ทำบัญชีแล้วก็เอากล่องเนี่ยเอาไปส่งที่เขตแม่เลย นะครับเขตแม่แยกแล้วก็ไปส่งที่เขตแม่ส่วนอีกกลุ่มหนึ่งคือกลุ่มของ นอกเขตจังหวัดที่มาลงในกรุงเทพมหานคร 800,000 อันเนี้ยเดี๋ยวไปรษณีย์ก็จะมารับตอนเย็นเขาก็จะเอาไปแจกจ่ายให้ตามจังหวัดต่างๆ ของเราก็มีเท่านี้นะครับแต่วันนี้ผมว่าเป็นด้วยความเรียบร้อยนะทุกคนก็เต็มใจวันนี้ต้องขอบคุณทางที่นี่นะสน.ห้วยขวางนะครับเขาก็ดูแลอย่างดีเรื่องการจราจรแล้วที่นี่ก็จัดที่จอดรถไว้3แห่งนะอาจจะมีที่ดึงไกลหน่อยแต่ที่เนี่ยประมาณใกล้ๆเขตเนี่ยประมาณ100กว่าที่แล้วก็ที่นาทองอีก100กว่าที่นะครับก็เพื่อให้ความสะดวกกับพี่น้องประชาชนมากที่สุดแล้ววันนี้อากาศร้อนนะครับทางเขตก็เตรียมน้ำไว้แจกพี่น้องประชาชนด้วยถ้าใครหิวน้ำก็มีน้ำให้ดื่ม นะครับส่วนที่รามคำแหงซึ่งเป็นที่เลือกตั้ง คนบ้าที่สุดละ 50,000 กว่าคนเนี่ยตอนนี้กรุงเทพมหานครก็เอารถน้ำไปฉีดพ่นรองน้ำเพื่อลดคลายร้อนให้แล้ว นะครับถ้า มีอยู่6คันไปที่รามคำแหงนี่คันหนึ่งแล้วที่อื่นถ้าร้อนอีกเขตไหนที่มีปัญหาเรื่องร้อนเนี่ยก็ ทางเราก็จะส่งรถไปช่วยนะครับ ก็น่าจะเรียบร้อยดีครับวันนี้นะครับก็ลองฟังข่าวไปเรื่อยๆนะครับก็จะมีสงสัยอะไรก็มีศูนย์ประสานงานของกรุงเทพมหานครที่ชั้น 5 ศาลาว่าการกรุงเทพมหานครเขาก็รับข่าวสารตลอดเวลานะครับไปตามที่ศูนย์นั้นก็ได้นะครับ
แต่นิดนึงพอดีเพิ่งมาช่วงกลางๆอยากทราบว่าวันนี้จะมีผู้ออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้าในประมาณกี่เปอร์เซ็นต์นะคะคาดการณ์
ก็คนตั้งใจมาลงนะ ก็อยากให้มาครบ 100% นะเราตั้งใจลงไว้แล้วเพราะจริงๆแล้วนะอยากจะบอกกับทุกคนว่าถ้าลงแล้วว่าจะมาลงวันนี้ วันที่ 14ไม่สามารถลงคะแนนได้อย่างนั้นวันนี้ต้องมากันครับ ตั้งใจให้มาเดิมทีเดียวเนี่ยปีที่แล้ว 80 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับแต่ปีนี้ก็อยากให้มันได้เต็มอ่ะ นะครับถ้าไม่ติดขัดจริงๆก็ขอให้มานะครับขอให้มาแต่จะได้เท่าไหร่นี่ก็แล้วแต่พี่น้องประชาชนเป็นคนตัดสินใจ นี่คือแชร์ก็ใช้ เขตใช่ไหมในเขต ในเขตเนี่ยอยู่เขตไหนเขตอะไร เนาะพี่อยู่เขตอะไร ป้อมปราบใช่ไหมป้อมปราบเขตหนึ่ง ป้อมปราบรู้สึกจะเขตหนึ่ง ใช่ไหมป้อมปราบเขตหนึ่งนะ ป้อมปราบรู้น่ะ
สแกน QR code ก็จะขึ้นลำดับค่ะ
ชื่อแบบ เนี่ยชื่อสสเขต เราสแกนก่อนจะได้รู้ว่าเลขเราเท่าไหร่
บอกเลยว่าอยู่ตรงไหน
สแกนแล้วใส่เลข13หลักค่ะ
แล้วก็ไปดูหน้าสสก็ไปดูเขตที่ตัวเองเลือกเขตหนึ่งนะ
สแกนที่ไลน์ได้
โทรศัพท์ เปิดโทรศัพท์เลยเปิดโทรศัพท์ เปิดโทรศัพท์เปิดโทรศัพท์เปิดโทรศัพท์ครับเปิดโทรศัพท์อันนี้ไลน์ที่ไลน์เปิดโทรศัพท์ครับเลือกอะไรเลือกอะไรเลือกนะครับ ไม่ต้องถ่ายครับกดถ่ายเลยครับค้างไว้ แสดง มาแล้วครับมาแล้ว กดไปครับ แล้วบอกเลขครับเลข
ก่อนอื่นนะครับต้องขอขอบคุณพี่น้องประชาชนชาวไทยทุกคนนะครับวันนี้ 800,000 กว่าชีวิตนะครับทั้งคนกรุงเทพและคนต่างจังหวัดนะครับ มารอตั้งแต่ 7 โมงเช้านะครับ ที่หน้าหน่วยเลือกตั้ง ตั้งแต่เช้ามานี่ผมไปดูตรวจหน่วยที่เขตพระนครก่อนนะครับตั้งแต่ตี 5ก็มีเจ้าหน้าที่มารับหีบเพื่อไปเตรียมการเลือกตั้ง ตั้งแต่ 6 โมงนะครับก็ การเข้าหน่วยการติดโปรแกรมก็เรียบร้อยดีทุกอย่างก็เป็นไปด้วยความเรียบร้อยดีนะครับ อาจจะมีร้อนมากหน่อยที่หน่วยเลือกตั้งที่มากคนมากที่สุดนะครับที่มหาลัยรามคำแหงที่เขตบางกะปินะครับมีผู้มาใช้สิทธิ์ที่ลงทะเบียนไว้เนี่ย 50,000 กว่าคน ตอนนี้เราก็เอารถน้ำไปพ่นละอองให้นะครับเพื่อลดความร้อนให้กับพี่น้องประชาชนที่มาเลือกตั้ง สำหรับที่เขตดินแดงเนี่ยนะครับก็ใช้ ศูนย์ไทยญี่ปุ่นนะก็อยู่ในห้องแอร์ก็มี บรรยากาศก็ดีหน่อยนะครับตอนนี้ก็ซาลงนะครับเมื่อเช้านี้ที่นี่ก็แน่นเหมือนเดิมแน่นเหมือนกับทุกที่นะครับเพราะทุกคนก็มาใช้สิทธิ์ตั้งแต่เช้านะครับที่เย็นอีกที่นึงก็ที่พารากอนนะเมื่อเช้านี้คนก็แน่นเหมือนกันที่นั่นก็มีผู้ใช้สิทธิ์ประมาณ 40,000 คนเศษ นะครับวันนี้ผมว่าน่าจะเป็นด้วยความเรียบร้อยต้องขอขอบคุณพี่น้องประชาชนก็ใจเย็นๆนะครับถ้าไปแล้วยังติดขัดอยู่เพราะก็ยืนแถวมาตั้งแต่ 7 โมงเช้าครับ
และขั้นตอนภายหลังปิดหีบที่บัตรลงคะแนนจะต้องถูกส่งกระจายไปตามนับหน่วยเลือกตั้งต่างจังหวัด
ครับก็เดี๋ยวเย็นนี้พอ 5 โมงเย็นนะครับ 5 โมงเย็นเราก็จะปิดการลงคะแนนนะครับพอปิดการลงคะแนนเนี่ย หีบเนี่ยจะแบ่งเป็น2ส่วน นะครับส่วนเลือกตั้งในกทมเนี่ย ในเขตพื้นที่กทมเนี่ยก็จะส่งไปที่33เขต เลือกตั้งนะครับก็จะมี2หีบเลยแยกหีบเหมือนกับเลือกตั้งวันจริงเลยนะครับส่วนเลือกตั้งจากต่างจังหวัดนะครับนอกเขตต่างจังหวัดเนี่ย800,000 กว่าคนเนี่ยนะครับก็ไปรษณีย์จะมาช่วงเย็นนะครับเดี๋ยวเราก็จะมาเปิดหีบนะครับ เปิดหีบแล้วก็นับจำนวนซองเลยนับต่อหน้าแล้วก็ลงบัญชี นะครับอันนี้ก็ทางไปรษณีย์ก็จะรับไปทั้งหมด800,000 ซอง นะครับเพื่อเอาไปเก็บไว้เดี๋ยวทางผมรับทราบว่าไปรษณีย์เขาก็จะมีห้องมั่นคงเหมือนกันเก็บไว้เพื่อเอาไปแยกเพื่อกระจายไป ส่งซองนะไม่ใช่เปิดซองนะแยกเอาซองเนี่ยไปส่งตามทั้งประเทศไทย นะครับทั้งประเทศไทยก็จะไปส่งถึงน่าจะวันที่ 13นะครับแล้วก็ทั้งเขตทั้งหมดของเราเนี่ย33 เขตก็จะไปรวมไว้ในที่ห้องมั่นคง อันที่เราเลือกตั้งวันนี้ของกทมไปรวมด้วยกันแล้วก็มีกล้องวงจรปิดส่องอยู่ตลอดเวลานะครับปลอดภัยแน่นอนครับ ก็จะไปอยู่บัตรรวมกันแล้วพอวันที่ 14นะครับบัตรทั้งสองส่วนเนี่ยนะครับที่เลือกตั้ง ในเขตเลือกตั้ง นะครับแล้วก็มาจากต่างจังหวัดก็จะไปเบิกทั้งเขตก็จะไปเบิก วันที่ 14 ช่วง 5 โมงเย็น แล้วก็เอามาเปิดซองแล้วก็แยกแล้วก็นับไปพร้อมๆกันกับที่เลือกตั้งจริงในวันที่ 14
ท่านปลัดคะครึ่งวันผ่านมามีรายงานเรื่องการทำผิด ของเรื่องกฎเลือกตั้งบ้างหรือยัง
ยังเลยครับวันนี้ก็เป็นที่เรียบร้อยดีก็ทุกคนอยากจะมาเลือกตั้งนะ ก็เต็มใจที่จะมาเลือกตั้งผมว่าวันนี้ก็เป็นวันหนึ่งนะครับที่ทุกคนทำอย่างถูกต้องแล้วก็เต็มใจที่จะมาใช้บัตรจะไม่มีเหตุ ทำให้บัตรเสียหรือต้องการผิดเลยนะครับ อันนี้ก็นอกเขตนั่นแหละ คุณกอไก่นะ
ความเป็นระเบียบเรียบร้อยในการจัดการเลือกตั้งในวันนี้นะคะ
จดไหมคนจดเลขใช่ไหม เดินบัญชีใช่ไหมมีเลข จังหวัด
สำหรับการถ่ายภาพนะคะก็ด้านในหน่วยเลือกตั้งที่มีการ ไปนะคะไม่อนุญาตให้ถ่ายภาพ
ถ้าผมอันนี้ของเขตหรือของใครอ่ะ
เขต
อ๋อของเขตไม่ใช่ของไอ้นั่นนะ
ถ้าเป็นของสตสมาร์ทโฟนมันก็จะ ภาพรวมของเรามาแยกชุดเนี่ย
ภาพรวม ไม่ใช่ชุดบัญชี
คนทำนะ
นี่คนทำเหรอ
นี่มันคนทำเลยฮะคนเจ้าของไอเดียเลยครับ
อ๋อขอบคุณมาก
เจ้าของไอเดียเลย
เพราะเขต ห้วยขวางก็ทำเหมือนกัน
ก็เนี่ยเราก็แชร์กัน
แชร์กัน
พญาธงพญาไทก็ไม่รู้นะผมก็คือใครปุ๊บคุยกันผมก็ทำ ช่วยกันแชร์กันทำ
พอใครมาปุ๊บมาอยู่หน้าหน่วยหน้าเขตแล้วชุดเลยแล้วเข้าไปชุดเลย
อันนี้ผมใช้ทั้งระบบมือทั้งระบบแจกหมดเลยให้ครับผมสังเกต
41อยู่เวทหนึ่งครับ
ชุดที่12โซนนี้ครับ 17โซนนี้ครับ